มื้อนี้นนทิยาได้ออกมาวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะมาหาอาจารย์สิทธิ์นะคะ อาจารย์สิทธิ์เพิ่นเป็นปู่ฤาษี เป็นร่างองค์ปู่ฤาษีนะคะ เพิ่นบอกว่าอยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ เพิ่นถูกเลขมาหลายงวดแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมานี่สามโตตรงๆนะคะสองสี่หกตรงๆนะคะ ถูกหลายนะคะ แล้วเพิ่นก็อยากให้นนทิยามีส่วนร่วมอยากให้ เอฟ ซี โชคดี เพิ่นมีแนวทางให้ สามโตหางเดียวแล้วก็สองโตนะคะ เพื่อจะได้ร่วมสร้างเทคอนกรีตให้วัดนะคะ เลขที่เพิ่นจะให้จะเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ นะคะมื้อนี้มาเจออาจารย์ซิดพอดีค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
นะคะบังเอิญบังเอิญบ่ค่อยเห็นเพิ่นง่ายๆเด้อพี่น้องมื้อนี้คือได้มายืนอยู่นี่
เขาว่าเบิ่งเขาเฮ็ดงาน
เบิ่งสร้างเฮ็ดงานแม่นบ่ค่ะ
แมน
เพิ่นเทคอนกรีตแม่นบ่ค่ะสร้าง
แมน
นะคะคือได้ยินข่าวว่าโชคดีหลายงวดแล้ว
ก็หลายงวดอยู่
งวดที่ผ่านมาได้ยินว่าเข้าสามตัวตรงๆแม่นบ่ค่ะ
แมนทั้งสามตัวทั้งสองตัว
แม่ ข่อยไปอยู่ส่วนใดของประเทศไทยข้อยคือบ่รู้เรื่องนำพี่น้อง
มันบ่ค่อยได้พ้อกัน
<laughs> ต่างคนต่างไปเนาะหน้าที่การงานเนาะ
<laughs> มันบ่ค่อยได้พ้อกัน มันเป็น เลขนิมิตเลขเทวดาเพิ่นบอก
จ้าจ้า
มันแล้วอยู่น้ำหลวงไผหลวงมันดอกแนวมื้อนี้
จ้า คือได้ยินว่าอยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้แม่นบ่ค่ะอาจารย์สะพานบุญจังไดค่ะอาจารย์เว้าเว้าเว้า
แม่นแม่น คือนี่เราเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนี่ก็แล้วแต่ถ้ามัน
ค่ะ
นั่นก็แล้วแต่ศรัทธานะ
ขาดอยู่จักคิวเทคอนกรีต
ถ้า ได้มันก็ได้อยากได้หกคิวสิบคิวพุ่นแล้วอยากเทมัน
อืม
ยามเพิ่นมาจำศีลให้มันย่างไปย่างมาให้มันสะดวกสบายแม่น
ย่างรอบวัดย่างง่ายๆโดยที่บ่มีตม
แม่นผู้เฒ่าหลายเพิ่นมา
อื
จำศีล
มสมพ่ออาจารย์มายืนอยู่นี่เนาะยืนคัดหลังให้นึกว่าเพิ่นสิเว้าหยัง
แม่น
อ๋ออยากให้เป็นสะพานบุญให้เพราะว่าเทคอนกรีตบ่แล้วเนาะงบหมดก่อน
แม่น
นะคะขาดอยู่หกคิว ก็เลยอยากให้เป็นสะพานบุญ
แม่น
จะจะมีปัจจัยมาสร้างนี่แต่ว่าอาจารย์มีแนวทางให้เห็นบ่ค่ะ
มันก็มีอยู่ระหว่างก็อยู่น้ำน้ำหลวงกัน
ค่ะค่ะ
บางคนบอกไปแล้วเขาก็ลืมไปจังซี่บางเที่ยเขาก็บ่ซื้อจังซี่
อืม คือสิบ่ลืมดอกอีกบ่กี่มื้อเลขก็ออกแล้ว
แม่น เพราะว่ามันอยู่น้ำหลวงกันแนวมื้อนี้เนาะเงินเทวดาเนาะ
ค่ะเลขเทวดางวดนี้เพิ่นให้มาเป็นตัวได้ค่ะอาจารย์
เลขนี่ เฮาอัน สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
แม่น
งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้ตัวใด
เพิ่นให้ สองสี่หก
มันมาตรงๆเลยเนาะ
สองสี่หกกับหกสี่
อืมมันเลยออก
งวดก่อนมันก็ให้เก้าสองงวดนั้นมันก็ให้มาเรื่อยๆ
ตรงๆ เพิ่นให้มาเขาจังงวดแล้วค่ะอาจารย์
มันหลายงวดแล้ว
ที่จำได้ถึงสี่งวดปะ
มันก็หลายเติบอยู่นั่นแหล้ว
หลายเติบอยู่เอ้าคันงวดนี้เขานี่ ก็ได้สร้างมันบ่
แม่นงวดนี้เขาจะมาสร้างซอยเพิ่นเนี่ย
<laughs> นะคะ
ผู้ใดอัน มีบุญจะได้ร่วมบุญนำกันมาสร้างนำเพิ่นเนี่ย
นะคะ
เออสี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่งหางเดียว
อืมร่องเจ็ดแปด
ล่องเจ็ดแปด
แม่น
เจ็ดแปดนี่เป็นบนหรือเป็นล่างคะอาจารย์
เจ็ดแปดนี่คิดว่ามันสิเป็นล่างนั่นล่ะไป
อืมข้างบนคือสี่เจ็ดหนึ่ง
แม่น
ข้างล่างคือเจ็ดแปดนะคะ
แม่น
ถ้าผู้ใดถูกผู้ใดโชคดีมาร่วมสมทบทุนสร้างเทคอนกรีตมันบ่ค่ะอาจารย์
แม่น
นะคะ อาจารย์สิทธิ์เพิ่นเป็นปู่ฤาษีเด้อค่ะมื้อนี้เพิ่นบ่ได้แต่งตัวเต็มยศถ้าแต่งตัวเต็มยศเพิ่นบ่ได้นุ่งแบบนี้นะคะ อ่านนทิยาเห็นเพิ่นมายืนมือขัดหลังอยู่ก็เลยว่าอยากให้เป็นสะพานบุญให้อยากให้ซอยอันใดนะคะ
เพราะว่ามัน เลขซุมนี้เป็นเลขนิมิตเลขเทวดาเพิ่นมันก็แล้วแต่ดวงผู้ใด
อื มตาดวงมันบ่ค่ะ บางคนบอกแล้วก็ลืมมันบ่
แม่น แม่นบางคนบอกแล้วก็ลืมถามไปแล้วก็ลืม
บัดยามเลขออกมาฮอดบางอ้อเลยเนาะบางคนอู้เขียนไว้อยู่แต่ลืมซื้อมันบ่ค่ะอาจารย์
แม่น แนวมัน แม่น ถ้ามันมันได้มามันได้เข้าแล้วมันก็ เข้าหลายงวดติดต่อกัน
อืมแต่ตอนนี้บ่ทันได้หยุดมาค่ะอาจารย์
บ่
จะเฝ้าหยุดเด้อให้ เอฟ ซี ได้นำจักงวดสองงวดแน่
เพราะว่า ขอกับ พระธาตุกลางน้ำเพิ่นไว้ขอไว้สิบงวด
อื
งวดนั้นไปหาเพิ่นที่มันออกหกหนึ่ง
ม ค่ะค่ะ
บอกว่า มีคนมาบอกเลขกันเด้อเลขสิออกตัวใด มีพญายหนึ่งย่างมาลอตเตอรี่มาให้ใบหนึ่ง
ค่ะ
เออสี่หกหนึ่งมันเลยมาออกหกหนึ่งล่าง
อืมวันนั้นอาจารย์สิทธิ์ได้อยุ่นบ่ค่ะ
บัดนี้เลยอธิษฐาน แม่นก็เลยว่า ทางงวดนี้เขาก็จะไปพระธาตุกลางน้ำล่ะ
พระธาตุกลางน้ำนี่อยู่ไส
ว่าขอเพิ่นไว้ หนองคายพุ่นแล้ว
อ๋อ อาจารย์สิทธิ์บนไว้สิบงวดบ่ค่ะ
แม่น
ได้ได้ทั้งหมดจักงวดแล้ว
ได้
ไล่จำได้บ่ได้จักงวดแล้วใกล้
โอ้มันหลายอยู่
ใกล้ใกล้สิครบสิบไปอย่าอย่าอย่าเป่าครบง่ายเด้อให้เอฟ
ไกลแล้ว เออ
ซี ข่อยได้นำจากสองสามงวดนะ
ไปเรื่อยๆแล้วมันก็ไปเรื่อยๆนั่นล่ะ
อืมครบครบสิบจังสิไป
ปู่ แม่นปู่เพิ่นก็ให้เรื่อยๆไปเรื่อยๆนั่นล่ะ
อืมหนองคาย
บางเที่ยมันก็เฮาก็บ่ได้บนเฮาก็มาได้ล่างจังซี่
อ๋อบางที่ก็เข้าบน
บางเที่ยมันก็มาสามตัว
บางครั้งก็ได้บนบางครั้งก็เข้าล่างตั้งแต่ขอเพิ่นมานี่เขาเขาสามตรงตรงสามงวดตรงตรงนี่
มีงวดเดียวนอกนั้นมีแต่สองตัว
เพิ่งเขางวดที่แล้วมันว่าสามตัวตรงตรงสองหกสองสี่หกเนาะ
แม่น แม่นถึงเขา
นอกนั้นบางงวดกับเขาล่าง บางงวดกับเขาบน
แม่น
อืม
บ่ค่อยบอกคนดอก บ่ค่อยเว้า
งวดนี้เป็นงวดแรกมันบ่แบ่งปัน
แม่นที่บอกนี่
เอฟซี นี่
แม่น
เพราะว่าอยากอยากมีส่วนร่วมทางวัด
แม่นยัง
อยากให้ซอย
มาเบิ่งแล้วอยากให้เพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จักหกคิวสิบคิวพุ่นล่ะ
อยากให้แล้วเนาะ จัก
ถ้ามันออกมาถ้าเป็นไปได้เท่มันอยากให้มันแล้ว
เนาะ
หมู่เขาออกไม่ออกเพิ่นย่างได้ย่างจงกรมอ้อม
ส่วนมาก
แม่น
อาจารย์สิทธิ์เวลาเพิ่นโชคดีเพิ่นก็จะมาเฮ็ดโรงทานนะคะ มาเฮ็ดโรงทานเวลาทางวัดเป็นงานนั้นงานนี้เพิ่นจะมาซอยเฮ็ดโรงทาน
มือลงโบสถ์ก็จะได้
พ่อขาวแม่ขาว อืม
มันเป็น เลขเทวดาดอก
เป็นสี่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดแปด
แม่น
เราใกล้ๆมือเลขออกนี่จะเปลี่ยนแปลงตัวเลข
บ่บ่มีเปลี่ยนเลย
ข้างเดียวจบอะค่ะอาจารย์
บางเที่ยเรียกนี่ ซื้อไว้แต่ สมมุติวันที่หนึ่งมันออกกันบ่ก็ซื้อไว้แต่วันที่ยี่ยี่สิบกว่าพุ่นแล้ว
ค่ะ อืมซื้อไว้ก่อน
แม่น บางเที่ยอัน คือเรียกออกปุ๊บจังซี่มันก็ได้จังซี่ก็ซื้อไว้เลยที่สี่ที่ห้าจังซี่ก็ซื้อไว้จังซี่นะ
ซื้อลองเบิ่งถ้าฝันดีเราก็เพิ่มจังซี่บ่อาจารย์รึซื้อหนักๆเลย
แม่นเพราะว่าได้เลขตัวนี้มากได้เลขตัวนี้มาก ฝันว่า ได้กินนั่นกินนี่ผู้เดียวไม่ไปกินน้ำ
งวดนี้
แม่น
เอ้า เอฟ ซี สิบ่กินนำอยู่บ่เนี่ยคันปล่อยลง
บ่ความหมายคือเลขมันอยู่นำเฮาแล้วนะ
อื
อุดมสมบูรณ์ความหมาย
ม อืม
งวดว่างั้นก็ ฝันว่า ยืมเงินเขาสิบบาท
จ้า
เพิ่นเลยว่าบ่มี เลยว่าเขาโอนเขามาแล้วนี่เงินผมถือเลขอยู่ดอกว่ามันยังโอนให้ในความฝัน
จ้า
ผมเลยว่าได้ผมก็ถือกันนะ งวดว่างั้นก็ ฝันว่าได้ไปใช้หนี้หมด เนี่ยมันก็ถือจังซั่น
อืมแต่ว่าเลขนี่เพิ่นจะเพิ่นจะให้มาก่อนแล้วจังฝันว่าได้ไปใช้หนี้แม่นบ่
แม่น แล้วให้เฮามาเฮามาฝัน
อืม จ้า
ถ้าได้มาเฮามาฝัน ได้มาแล้วเฮามาฝัน
อืม ได้มาแล้วมาฝันแต่ว่างวดนี้ได้มาแล้วก็ฝันว่ากินผู้เดียวคนอื่นบ่กินนำ
แม่นนั่งกินผู้เดียว
เอา
นั่งกินผู้เดียวก็คล้ายกับว่า
อืม
ความหมายคือว่าบ่แม่นว่าผู้อื่นบ่ได้นำเด้ ความหมายก็คล้ายกับว่า คือเรียกอยู่แล้วยิ้มน้ำสำราญนั่นน่ะความหมายมันไปจังซั่น
อื มอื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 มอาจารย์คิดว่าอยู่แล้ว
ซุ่มซุ่มฝันว่ากินนี่ครับ กินเนี่ยงอกเนี่ยงัวกินนั่นกินนี่นี่กับคนเอามาให้นี่ แม่นโลด
อืมอาจารย์สิทธิ์เพิ่นเว้าตรงๆเด้อค่ะยิ่งเว้าอยู่หน้าวัดอยู่หน้าสถานที่ภูมินี่ คำใดคำนั้นนะคะเลขก็บ่หลายโตเนาะอาจารย์เนาะ
มี
น้อยเนาะ
มีซ้ำนั่นล่ะบ่หลายตัวเดิ
สี่เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดแปดขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะนะคะ
ถ้า
เพื่อ เอฟ ซีโชคดีก็มาร่วมสร้างเทคอนกรีตร่วมกันนะคะเนี่ยค่ะนี่นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะอาจารย์เพิ่นอยากให้มีส่วนร่วมตรงนี้อยากแบ่งปัน
ว่า เนี่ย
เอฟ ซี นะคะเพิ่นถูกมาหลายงวดแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานี่สามตัวตรงๆมันบ่ค่ะอาจารย์
แม่น
สองสี่หก
กับสองตัว
สองตัว
สองตัวกับสามตัว
ถูกสองตัวแล้วก็ถูกสามตัวงวดนี้เจ็ดแปดกับ สี่เจ็ดหนึ่งนะคะ นะคะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันนะคะงวดนี้ให้เอฟซีโชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะ
ครับผม ลองเบิ่งลองเบิ่ง ถ้ามีบุญมีบุญร่วมกันนะ
นะคะ
ลองเบิ่ง
ถ้าผู้ใดมีบุญต้องบ่ลืมมันบ่
แม่น
<laughs> ถ้าผู้ใดดวงบ่มีอาจจะลืมนะคะเลขออกมาแล้วไม่เขียนไว้แล้วบ่ได้ซื้อนะคะ
ตะกี้บอกดีอยู่
ค่ะ
บ่บอกคนดีอยู่ พอบอกบอกไปวันนี้ โอ้ยได้ทุนขึ้น โอ้ยลืมซื้อเว้งหั่นโอ้ยบ่ได้ซื้อ เว้งซั่น
อืมก็เลยเศร้าบอก
แม่นบัดนี้ว่าจะร่วมบุญนำเฮาจังซี่แหม
จ้า
ผมว่าจะเฮ็ดกฐินไปวัดนี้เฮ็ดผ้าป่าไปวัดนี้จังซี่ร่วมเพิ่นสร้างอันเจดีย์ใหญ่แหม จังซี่ก็
ค่ะ
คืออยู่ตลาดห้วยเม็งสิ ถึงสามตัวสองตัวเลยเลยเลยเซาเว้ามาแต่พุ่นน่ะมัน
อืมบอกแล้ว
โอ้ยแม่นบ่ได้
ก็เลยบ่บอก
แม่น เว้าเลี้ยงบอกเลขได้สิห้าน้อยจนเพิ่นบ่อยากขายพุ่นแล้วเฒ่าแก่
อืม
จนเพิ่นว่า
ถือว่าโชคดีเนาะได้ออกมาเห็นได้มา
เนาะถือว่าโชคดีได้ออกมามาเจอเพิ่นยืนมือคัดหลังอยู่นึกว่าเพิ่นว่าหยังอืม
แม่นครับ
เคยเห็นออกมา
นะคะ เอฟ ซีพิจารณาเด้อค่ะคุณอาจารย์หลายๆที่แบ่งปันนะคะให้เอฟซีโชคดีแนวทาง
ถือถือแค่จั่งใดก็ถือ ถือจั่งใดก็ถือขอแต่ว่าอย่าลืม
ห้ามลืม <laughs> ขึ้นหน้าจอให้แล้ว
เออ อย่าลืมบอกแท้
อาจารย์เพิ่นบอกว่าห้ามลืมออกแท้นะคะ
อืม บอกแท้มาแท้
ถ้าโชคดีจังมาร่วมสั่งเทคอนกรีตร่วมกันนะคะสี่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดแปดนะคะ
แม่น เพราะว่าเฮาอย่ามาร่วมบุญร่วมกันนี่เทวดามันซอยอยู่ดอก
ค่ะตะเก้าเว้าอยู่วัดข้างขังเนี่ย <laughs> ตอนนั้นนนทิยามาซุ่มใส่กันนี่แหละสร้างหลังคาการประเรียนลุงอึง
เอา คือร่วม
หนึ่งสี่หางเดียวกับเขานะ
ร่วมทำบุญนำเพิ่นนี่หมื่นหนึ่งมันบ่
นะคะ
สร้างพระพุทธรูปนี่มันบ่เท
ค่ะ
บัดนี้เลยว่าโอ้ยซื้อเลขตัวใดบัดเทวดาเขามาบอกเก้าเก้าเลยซื้อเก้าเก้า
ค่ะ
พันคูณพันมันก็เลยมาออกเก้าเก้าล่างได้ได้เก้าหมื่นพุ่น
ค่ะ อื
มันไปจังซั่นขอแต่ว่าเฮามีสัจจะ
มค่ะ ค่ะ
เออขอแต่ว่าเฮามีสัจจะว่าจะสร้างอะนะ
ก็เลยได้มาสร้างน้ำเพิ่นหมื่นหนึ่ง
แม่นหมื่นหนึ่งแล้วก็เสา
โอ้ได้เก้าหมื่นมาเขาวัดหมื่นหนึ่ง
แล้วก็เสาต้นหนึ่งต้นละหมื่นจังซี่
อืม
อันนี้ก็หมื่นหนึ่งไปจังซั่น มันไปจังซั่นแล้วก็ต้องเฮามีสัจจะ
นะคะ